ครับยังอยู่กับคุณแดนโบลเวตอยู่เลยนะครับผมจากท่าที่รู้นะฮะว่าคุณแดนนะเป็นพระเอกด้วยใช่ไหมครับเป็นนักร้องอ่านักแต่งเพลงทำเพลงเทำดนตรีเองความสามารถนี่หลักจากและที่สําคัญมีความสามารถอีกหนึ่งอย่างที่เรารู้มาครับผมเล่นดนตรีไทยด้วยนี่นะครับเล่นอะไรเอ่ยมาดิผู้ชมเลยครับชิงดีชิงได้สิทีชิงได้ถนัดเป็นมงมงมงอีกนักดนตรีได้เอาพิเศษหน่อยสิเอ่ารวย เป่าคขเป่ยครับขออุปกรณ์จะมาโชว์กันนะฮะไม่เคยเห็นคุณแดนเป่าขุยนะครับอันนี้เป็นลาดูเดือนลาดูเดือน,น,นครับ อยู่ไป่ไหนขอบคุณเฮ้ยมิซ่ากมอยู่กับพี่แดนได้นะคะเพราะว่ามิซ่าเป็นคนที่ชอบรำไทยมากจริงป่ะจริงป่ะลาดูเรียนลาเสียงเทียนได้ไหมลาเสียงเทียนได้ลาเสียงเทียน ม่อี่มาบสือเม่เอาละะนี่คือความสามารถคุณดาคหลากหลมาคนีความสมารถหลากหลายมากเลยาคุ้สีได้ครับสีสอได้ยอดสีมากครับอยากฟังครับอยากฟังเอป็นคยเลย